สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมจะมาทำการสอนแต่งภาพให้หน้าเรียวด้วยโปรแกรม Photoshop ครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับในส่วนของการแต่งภาพนะครับ ก็เริ่มต้นจากการเปิดไฟล์ขึ้นมาครับ เป็นภาพที่เราต้องการที่จะตกแต่งครับ และเครื่องมือที่เราจะใช้ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับฟิลเตอร์ครับ แล้วก็ Liquify ครับ นะครับเมื่อกดเข้าไปครับ ก็จะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เครื่องมือที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือตัวนี้ครับ Face Tool นะครับ เมื่อกดเข้าไปเนี่ย ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการจำลองนะครับ เส้นบริเวณหน้านะครับ ก็คือค้นหาใบหน้าให้เราแหละ แล้วก็จำลอง เราสามารถที่จะเลื่อนปรับนะครับความ V shape นะครับของหน้าได้นะครับ จริงๆไม่ใช่แค่ในส่วนของใบหน้าเท่านั้นนะครับ จริงๆจะมีในส่วนของ ตรงปากก็มีนะครับ ตรงจมูกก็ได้นะครับ หรือว่าตรงตาก็สามารถที่จะปรับรูปแบบรูปทรงของตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ รูปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ง่ายนิดเดียวเองครับ เมื่อเราเมื่อเราได้ที่เราต้องการแล้วก็แค่กดโอเคเข้าไปหนึ่งที ทีนี้ครับก็จะได้แล้วครับว่าภาพที่เราแต่งแล้วกับยังไม่แต่งนะครับ ก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ง่ายนะเหลือเกินครับ โอ้โห เพียงไม่กี่นาทีครับก็ได้แล้วครับ โอเคครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแต่งภาพให้หน้าเรียวด้วยโปรแกรม Photoshop ครับสำหรับคนที่คิดว่ามีประโยชน์ครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ครับ ZOOMCAMERA Channel ครับสำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ